จริงหรือเปล่าว่าหูฟังตัวนี้ มันสู้ Airpod 3 ได้เลย บางอย่างดีกว่าด้วย จริงหรือเปล่าล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ Domunk
นี่แหละครับ อยู่กับผมแล้วนี่ฮะ นี่คือ Edifier W320TN ครับ Unboxing ปุ๊บ นี่ครับ อยู่กับผมแล้ว ข้างหลังสวยงามมากนะฮะ ดีนะ นี่ที่ตูดก็เป็น USB-C นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มี 2 สี มี Ivory กับสีนี้ Airpod 3 นี่คือตัวนี้ มันมีความคล้ายมาเหมือนกันเลย Airpod 3นะรู้ๆกันอยู่แล้ว แต่เจ้าตัวเนี้ย W320TN ตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจครับ Hi res audio ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี LDAC ด้วย แต่มันมี Fast Pair ใครใช้ Google เนี่ย มันมี Fast Pair โลโก้ Fast Pair ตรงนี้ ซึ่งเนื่องจากตัวนี้เป็น Bluetooth 5.3 เร็วมากทั้ง Android ทั้ง Google ทั้ง Apple มัน sync เร็วมาก แล้วการที่เปิดจากเคสมาใส่หูเล่นเลยดีมากครับ ชอบที่มันต่ออุปกรณ์ 2 ตัวพร้อมกันได้นะครับ แล้วไมค์ตัวเนี้ย6 ตัวเป็นหนึ่งในไมค์ที่ดีที่สุดที่ราคานี้หาซื้อได้นะฮะ ตัวนี้มันคือ earbud นะฮะ ให้ดูไม่ใช่ in-ear ผมอะถ้าพูดจริงว่าก็ชอบทั้งคู่นะ แต่ลึกๆอะชอบ earbud มากกว่า และ earbud ตัวนี้มันมี ANC ก็คือ Active Noise Cancellation AirPods 3 เนี่ยไม่มี ANC นะครับ คือตัวเนี้ยผมก่อนที่จะมารีวิวตรงเนี้ยผมลองใช้ดูสักพักหนึ่งนะ คือยังไม่ได้burn อะไรหรอก เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะที่ผมรู้สึกว่าจะไม่เชียร์เกินไปนะฮะ เพราะว่าอันนี้พูดตามความรู้สึกเลย ผมชอบอะไรมากกว่า Apple AirPods 3 นะครับ ข้อหนึ่งก็คือว่ามี ANC ปุ๊บ Apple ไม่มี ANC อันที่ 2 คือตัวนี้มี game mode ปุ๊บ Apple ไม่มีนะครับ อันนี้เป็น Hi res จึบ Apple ไม่มี Hi res ที่ชอบมาก ๆ คือเปิดแอปมาเนี่ย ผมแบบ เฮ้ย แอปดีว่ะ นี่ครับ นี่ แอปมันดีมากเดี๋ยวชม แต่คือที่ไม่ชอบคือสามารถปรับ EQ ได้แค่ 4 แบบ Classic Pop นะฮะ มีแค่นี้ แต่ที่ผมชอบสุดคือ Pop เวลาฟังทุกอย่างเบสมันจะลงตัวดีนะครับ จะชอบมากกว่านี้นะครับ ถ้าเราปรับลึกซึ้งกว่านี้ แอปพลิเคชันก็ work ทั้งกับ 2 ค่ายไม่ว่าจะเป็น Android หรือ Apple แน่นอนถ้าคุณใช้ Apple อยู่ในโลก Apple แล้วมีตังค์ก็ซื้อ Apple AirPods Pro ไป แต่หลายคนเนี่ย ผมด้วยเนี่ยมีหลายอย่างที่ไม่ใช่ Apple 100%มีของ Apple เยอะ แต่ก็มีอะไรที่ไม่ใช่ Apple เยอะนะครับ มีทั้งโลก Apple แล้วก็โลก Android ผมชอบ Product ที่มันแบบทำได้เต็มฟังก์ชันทั้ง 2 โลกนี้ Edifier ตอบโจทย์นั้น หน้าแรกเลยมันก็จะเป็นเนี่ยนี่เห็นไหมครับ นี่ พวกปรับ noise cancellation เนี่ย อย่างที่แบบ noise cancellation off นะฮะ ambient sound เนี่ยมันปรับได้ว่าเราอยากให้อยู่เลเวลไหน ปรับตรงนี้ ambient sound แล้วก็ active noise cancellation ปุ๊บหูตัดไหมดับไหม ดับว่ะเออ ดีนะ ไม่ได้ทำงานแบบไม่ได้เวอร์แบบอู้แต่คือมันตัดจริง ๆ มันตัดไปเยอะเลย เพราะปกติถ้าเป็น earbud เนี้ยครับ มันไม่ใช่ in-ear ไง เสียงมันจะลอดเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ ตัวนี้มันตัดได้หายเยอะทีเดียวทำได้ดีมากนะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้ก็ชอบที่มัน Apple ไม่มีไง noise cancellation ANC setting เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรอกนะฮะเวลาอยู่ที่ setting เนี่ยหน้าเนี้ย ผมก็เฮ้ย มันเซตได้ลงได้ลึกมากนะ ตั้งแต่แบบมี timer ในการ shutdown นะครับ มีแบบพวก prompt sound ปรับได้ไอ้ก้านเนี่ยก็คล้ายๆ Apple นะที่บีบตรงนี้ปิ๊บปิ๊บเนี่ยในก้านสั่งงานตรงนี้นะครับ นี่ให้ดู เวลาเปิด ANC เนี่ย มันเหมือนมันต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงานใช่ไหมครับ ในกรณีที่ขึ้นเครื่องบินหรือในอยู่ที่ต่างๆเนี่ย มันจะทำงานได้ประมาณ 3.5 ชั่วโมง ถือว่าไม่เยอะนะฮะ บินไปญี่ปุ่นเนี่ยหมดกลางคันเลย แต่ถ้าเกิดว่า ANC off เนี่ยได้ 5.5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ manage นิดนึง แต่ถ้าคุณมีเคสไปด้วยเนี่ย เปิด ANC ตลอดก็คือ 17.5 ชั่วโมง ANC off เกือบ 28 ชั่วโมง ประมาณ 27.5 ชั่วโมงตามสเปคเขาบอก ก็ถือว่าเกินวันกันน้ำ IP54 นะครับ ก็คือว่าโดนน้ำโดน splash ได้นะครับ จุ่มได้แป๊บเดียวนะฮะ แต่อย่าแช่อย่าจุ่มไว้นาน อีกอันหนึ่งที่เจ๋งกว่าก็คือว่า Bluetooth 5.3 ครับ Apple AirPods 3 ถ้าจำไม่ผิดเหมือน 5.0 และเสียงล่ะ สุดท้ายที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เสียงเป็นยังไง น่าตกใจนะครับว่าความรู้สึกส่วนตัวชอบอะไรดังๆ แต่คราวเนี้ยคุณภาพเสียงมันจะไม่ได้ยินเต็มร้อย แต่ละเพลงหรือคอนเทนต์ที่เราดูอยู่เนี่ยเสียงมันดีไหมวะ ก็ต้องลดลงมาประมาณ 70%แล้วก็ฟัง เจ้าตัวเนี้ย Edifier อะดังสุดไม่เท่า Apple เลยครับ แต่ตอนที่มันอยู่ดังสุดอะคุณภาพมันมาเต็มมาก เสียงเบสเสียงอะไรทุกอย่างดีมากเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ AirPods 3 เนี่ย ฟังเพลงทั่วไปเนี่ย อันนี้แบบจากความรู้สึกจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าแม่งเสียงดีกว่า Apple AirPods 3 เวลาดูหนังเนี่ยบางทีอาจจะมีความ Spatial Audio อะไรอย่างงี้นะ แต่เจ้าตัวเนี้ย Edifier อะเวลาฟังเพลงผมว่าเสียงมันดีกว่า Apple ทั้งๆที่ราคามันถูกกว่าเยอะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนใส่มาตลอดเลยมีนะทำไมต้องตะโกนดัง ปึ้ง ปึ้ง Apple 6,290 นะครับ Edifier 2,990 นะฮะ เฮ้ย ถูกกว่าเสื้อ Lacoste ตัวนี้อีก แล้วผมว่าเสียงเนี่ยไม่เป็นรอง ปกติผมจะบอกว่าเสียงมันแบบ 70% 80%นะสำหรับบางตัวที่เคยฟัง แต่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ Apple AirPods 3 ผมว่าเสียงไม่เป็นรอง ดังไม่เท่า แต่คุณภาพเสียงผมว่าสู้ได้ และยิ่งปรับ EQ นะครับ ปรับ EQ ของเขาที่มี 4 แบบเนี่ย ถ้าปรับให้ตรงเพลงนะ ผมว่ามันใช้ได้มาก ๆ เลย นี่พยายามไม่อวยนะ แต่คือทุกอย่างเนี่ยแม้ที่ผมรีวิวไปเนี่ยนะครับ ไปลองฟังที่ 425 Audio เนี่ยมันมี flagship store เลยนะ Central World ร้านสวยมากนะครับ ร้านหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ไปนี่คือแบบครบเลย ไปลองฟังก่อน อย่าเพิ่งเชื่อผม ผมไม่มีกราฟ ไม่มีอะไร ไม่มีเวทีเสียงนะ เพราะว่าฟังจากความรู้สึกล้วนๆผมรู้สึกว่า Apple AirPods 3 เสียงดังกว่า ฟังคุณภาพเพลงนะครับ เสียงที่ออกมาเนี่ย ผมว่ามันสู้ได้ว่ะ แล้วมันก็มี Hi res audio ด้วย มี game mode ด้วย สรุปเร็วๆก่อนไปนะครับ ก็คือว่าเจ้าตัว Edifier W320TN ตัวนี้นะ เอาข้อเจ๋งๆเลยนะ มันเป็น earbud นะครับ earbud ใส่สบายกว่า in-ear สำหรับผมนะครับ ใครที่ชอบประชุมงาน indoor outdoor ต้องการตัดเสียงได้ตัวนี้มี เขาว่าเป็นไมค์ที่คุยชัดที่สุดเพราะมี 6 ตัวนะครับ นี่นะฮะทดเสียงไมค์นะ นี่อยู่ในกองนะครับ ดูข้างหลังนี่เห็นไหม testing 1 2 3 4 เป็นไงบ้าง เสียงโอเคนะ ผมลองดูมันก็ถือว่าใช้ได้ above average มันดีที่สุดของ Edifier เขาว่ากันนะว่าดีที่สุดใน range 3,000 แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้นะฮะเดี๋ยวนี้ text กันสำหรับใครที่จะ Zoom call อะไรพวกนี้ก็ได้มีประโยชน์มาก ชอบที่มี active noise cancellation นะฮะ แล้วชอบที่คุณภาพเสียงสู้หูฟังราคา 6,000 กว่าได้ แต่แค่เสียงมันดังไม่เท่าพวก Apple เท่านั้นเอง แต่คุณภาพสู้ได้จริงๆ เบาด้วยนะครับ เบาใส่สบาย ก็ตะกี้ใส่ไปยังไม่รู้ว่าใส่เลยสบายมาก
ใส่มาตลอดเลยมิน่าทำไมต้องตะโกนดัง
ชอบที่ต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกันได้นะครับนะฮะไปต่างประเทศเนี่ยก็ต้องนี่เลย ROG Ally นะฮะกับเจ้า iPhone สับไปสับมาเนี่ยฮะนี่เป็น Windows ข้างในนี่ iPhone หูฟังที่ดีต้อง multi point pairing ครับ มันไม่ใช่แค่เชื่อม 2 อุปกรณ์ได้ มันคือเชื่อมไปพร้อม ๆ กันได้เลย คือจะบอกตรงนี้มันเจ๋งมากคือปกติอะถ้ามันไม่มีตรงนี้คือคุณต้องมานั่ง pair ไป pair มาผมใช้อย่างเงี้ย ROG Ally กับตัวเนี้ยคือต้องมานั่งโอเคเฮ้ย iPhone ไม่หยุดตัวนี้ไปเข้าเกมจากเกมนี้ อันนี้คือมันต่อ 2 อันพร้อมกัน น่าเบื่อมากนะ ต่อสับไปมาตัวนี้ไม่ต้องแล้วครับ คือ seamlessly seamlessly คือแบบมันเหมือนแบบโอ้ มัน flow มากแบบมันจะเปลี่ยนอุปกรณ์มันคืออันนี้ดีมาก ผมมีหูฟังเยอะมาก แต่ที่ทำอย่างนี้ได้น้อยมาก game mode ก็มี low latency นะครับ ก็เล่นเกมแล้วมันแบบไม่หน่วง ชอบที่รับ LDAC ได้นะครับ ฟัง Tidal อย่างนี้ได้ดี แอป Edifier ก็ดีที่ไม่ชอบคือมันน่าจะปรับได้ลึกกว่านี้ คือมันมี preset 4 อย่างหูฟังบางค่ายฟังปุ๊บ โอ้มันต่างจาก Apple มากอันเนี้ยมันจะมาโทนที่โทน Apple เขาจูนมาให้ใกล้ๆ Apple ผมว่านะความเห็นส่วนตัวครับอันนี้ ราคาก็ดี 2,990 นะครับ มีให้เลือก 2 สี ก็ 425 degree flagship store นะครับ มีให้ลองไปลองก่อนแล้วค่อยเลือกซื้ออยู่ที่ Central World นะครับ ชั้น 4 ก็มีโค้ดส่วนลดให้นะครับ โค้ดอยู่นี่ครับ W320TN X425 ครับ ใช้โค้ดนี้นะปุ๊บ ลดอีก 100 บาทสำหรับการซื้อ Edifier W320TN ครับหมดเขตสิ้นเดือนนะครับ ผมว่าตัวนี้สำหรับใครที่มองหาอะไรแบบเนี้ยตัวนี้แนะนำไหม ถ้าไม่ดีไม่รีวิวให้ดูครับ
สับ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 
สับไข่ให้ด้วยนะคะ
Edifier W320TN ครับปึ้ง